สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะ หรือว่าท่านที่อยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ความรักของชาวราศีกรกฎประจำเดือนธันวาคม 2561 เขารู้สึกอย่างไร เรารู้สึกอย่างไรนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะยังไม่ทราบว่าเราจะ ดูราศีอะไรดีหรือลัคนาอะไรดี ก็สามารถดูรายละเอียดข้างล่างได้เลยนะ นี่ก็เป็นแบบเดือนสุดท้ายแล้วนะคะของปีเป็นยังไงกันบ้าง หวังว่า ทุกๆคนจะแฮปปี้ดีเนาะมีอะไรก็เล่าสู่กันฟังได้นะคะคอมเมนต์ข้างล่างได้นะ อันนี้เป็น general reading นะคะ บางครั้งอาจจะกลับกันนะในส่วนของเขารู้สึกอย่างไรกับเรารู้สึกอย่างไรเขาเป็นเราเราเป็นเขา เรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ Chemistry. There is a strong magnetic attraction here. You deserve love. You are lovable. Soulmate. Yes, this is your soulmate. ไปเจอคนที่ใช่มาหรือเปล่า ชาวราศีกรกฎ Wedding. This situation involves marriage. Forgiving and learning. As you release and heal the past, you experience more love in your present moments. พลังนะคะ พลังงานที่ drive คุณทั้งสองคน Past life relationship. You have known each other before. นั่นไง ใครรอคนเก่าหรือเปล่าคะ มันจะมีการพูดคุยกับคนเก่าๆนะ ความรักเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆอาจจะกลับมาหาคุณนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้ มีการ connection กัน มีการสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ แต่ว่ามันจะต้องมีการให้อภัยแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันด้วย เพราะว่าคุณเองอ่ะ บางท่านก็มีความรู้สึกว่ามันยังมีเคมีที่แบบ ดึงดูดซึ่งกันและกันอยู่นะคะ แล้วเขาเองเขาก็มองว่าเขาก็สมควรที่จะได้รับความรัก แล้วก็อยากที่จะแบบ commitment ไปยาวๆ ตัวคุณก็มองว่าคนนี้คือคนที่ใช่ แต่มันจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าการให้อภัยแล้วก็การเรียนรู้ซึ่งกันและกันกับสิ่งที่ผ่านมานะคะ บางคนก็ มีคู่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรเบิกบานยิ่งขึ้นเหมือนดอกไม้ที่มันแบบผลิบานออกมานะคะ เพราะว่า chemistry ด้วยนะคะ แล้วก็ soulmate ด้วยคุณรู้สึกอย่างนั้นน่ะ แล้วตัวเขาเองอ่ะเขาก็มองถึงระยะยาวนะคะ เขาคิดว่าเขาควรจะต้องได้รับความรัก แล้วเขาคิดว่าการแต่งงานมันคือการที่ตอบสนองความต้องการของเขา แต่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ พยายามนึกถึงความรู้สึกของกันและกัน คิดว่าถ้าเราเป็นเขาเราจะรู้สึกยังไงนะคะ เราอยากต้องการอะไร มันต้องมีการเติบโตในเรื่องของความรักมากขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูdetail รายละเอียดกันนะคะ โดยใช้ไพ่ Everyday Witch Tarot นะ มาเจาะลึกกันดีกว่านะคะ อันนี้เป็นภาพรวม บางท่านมีอาการคิดถึงคนเก่าความสัมพันธ์เก่าๆเกิดมาด้วยนะคะ Chemistry นะ Four of Pentacles You deserve love Queen of Wands คือคุณอะรู้สึกว่า มันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน แต่คุณเองก็ยังกล้าๆกลัวๆที่จะแสดงออกหรือว่าแบบสานสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ คือยังระแวดระวังอ่ะยังกลัวอยู่ ยังมีความรู้สึกแบบ กลัวว่าความเสียใจมันจะเกิดขึ้นอีก กลัวว่าสิ่งต่างๆ จะทำให้เรารู้สึกเสียใจนะคะ เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะ กลัวว่าจะทำให้คุณเสียใจ บางทีคุณก็ไม่กล้า แต่เขาเข้ามาโดยแบบ passion อ่ะ โดยแบบความรู้สึกที่ว่าเขาพร้อมที่จะมีไฟเต็มที่เลยที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วเขาก็คิดว่าสิ่งที่เขาต้องได้รับนั่นก็คือความรักจากคุณด้วยอ่ะ นะเขาเชื่อมั่นตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็รู้ว่าต้องการอะไร เขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไร Soulmate นะคะ Temperance คือคุณเองคิดว่าคนคนนี้ก็ใช่ แต่ว่าด้วยความว่าที่กล้าๆกลัวๆคุณเองก็ยังไม่ชัวร์ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ Temperance บอกว่ามันต้องมีการ balance สองส่วนเข้าด้วยกันนะคะ เนี่ยมีการปิดตาข้างหนึ่งเปิดตาข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ยืนอยู่ด้วยขาข้างเดียว นั่นคือการ balance สองด้านให้มันแบบ ให้มันมีความสมดุลน่ะนะคะ บางทีมันเหมือนกับว่าต่างขั้วกัน แต่ว่าทำยังไงให้มันกลมกล่อมทำให้มันเจอกันตรงกลางได้อะคือไพ่ใบนี้บอกว่าอย่างนั้นนะคะ ซึ่งตัวคุณเองอะ คือไพ่ใบนี้ก็ไม่ได้บอกหรอกว่าคนคนนี้จะใช่คู่ของคุณจริงๆหรือเปล่าอย่างที่คุณคิดไหม แต่ว่าเหมือนเขาทำให้คุณมีความรู้สึก happy นะคะ ถึงแม้ว่าคุณเองก็ยังจะกล้าๆกลัวๆก็ตาม Wedding นะคะ Clarify โดย Nine of Swords เขากังวลน่ะกลัวว่าคุณแบบจะไม่ commitment กับเขาจะแบบกลัวว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วจะพังกลัวคือกลัวเข้ามาแล้วแบบเหมือนจะโดนปฏิเสธ เขามีความกังวลแล้วก็คิดมากเลยกับการที่จะเข้ามาในครั้งนี้ แต่เขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรนะคะ แต่ค่อนข้างจะกลัวแล้วก็กังวลกับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะ ถึงแม้ว่าเขาต้องการที่จะแบบ คือต้องการในระยะยาวก็ตาม แต่เขาไม่รู้ว่าคุณเองอะจะเปิดใจกับเขาขนาดไหน เพราะคุณเองก็ไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดใจกับเขานะ ชาวราศีกรกฎนะคะ Forgiving and learning นะคะ Strength บางคนนะอาจจะได้มี ที่เกี่ยวข้องก็เกี่ยวกับ Leo นะคะ คือ ชาวราศีสิงห์นะ หรือว่า Air Sign ก็มีเหมือนกันนะคะ Air Sign ก็ Gemini Libra Aquarius นะคะ เมถุน ตุล กุมนะ แล้วก็มีทั้งหมดเลย Pentacles ก็มานะคะ Earth Sign Taurus Virgo Capricorn หรือว่าเป็นแบบ Fire Sign ก็มา Aries Leo Sagittarius แต่ว่า Leo ค่อนข้างจะแรงนะคะ ชาวราศีสิงห์ค่อนข้างจะแรงนะ แล้วก็ในเรื่องของ Temperance เนี่ยก็ชาวราศีธนูอาจจะมีชาวราศีธนูเข้ามาด้วยนะคะเกี่ยวข้องกับชาวราศีธนู ทีนี้มันเหมือนกับว่ามันต้องมีการคือต้องเข้มแข็งอะในการที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันอะมันเป็นการพิสูจน์นะ มันเป็นบททดสอบข้อพิสูจน์ของคุณกับเขาความสัมพันธ์นะคะ บางคนมันจะต้องเหมือนกับว่าเขาจะต้องมีการพึ่งพาคุณนะคะ เหมือนจะสยบต้องสยบอะคือสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาตายรังอะนะ บางคนจะเป็นลักษณะนั้นเลยนะคะ กลับมาแล้วแบบโอเค ครั้งนี้คบกันแป๊บเดียวนะ แล้วก็แต่งงานเลยได้ไหม คือเขาอาจจะยื่นข้อเสนออย่างนี้ให้กับคุณมานะคะ แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ happy อยู่แล้ว อาจจะมี นึกถึงเรื่องเก่าๆ คนเก่าๆบ้างนะคะ แต่ว่าในความสัมพันธ์ของคุณเองอะ่ะ คุณก็จะรู้สึกว่า พยายาม balance นะคะ พยายามให้ทุกอย่างเนี่ยมันออกมา ดี ไม่ว่าจะมีข้อโต้เถียงหรือข้อขัดแย้งอะไรก็ตามนะคะ บางท่านอาจจะมีเรื่องการวางแผนเรื่องการแต่งงานนะคะ แต่คุณกับเขาเองอ่ะก็จะต้องคอย เรียนรู้ คือต้องให้อภัยกับสิ่งต่างๆ ที่มันเคยผ่านมาแล้วอ่ะ คุณถึงจะไปอีก step หนึ่งของความสัมพันธ์ได้ นะคะ เขาอาจจะต้องการความใส่ใจด้วยนะ อาจจะแบบงอนๆต้องการความใส่ใจนะคะ แต่เขารู้แหละว่าเขาต้องการอยากจะให้คุณนะแบบ action กับเขาแสดงออกกับเขานะคะ ถึงความแบบ เขาเรียกว่าความใส่ใจกับเขาอ่ะ เขาต้องการเห็นตรงนั้นนะคะ เรามาดูดีกว่านะคะว่าทำยังไงให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะTwo of Pentacles นะคะ มันเหมือนกับว่าเรากับเขาอ่ะ มันจะต้องมีการแบบ balance กันนะคะ อันนี้ก็ balance เป็นไพ่ balance คือรักษาสมดุลเนี่ยทั้งสองไพ่เลยนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นการว่าบางคนบางท่านเนี่ยต้องมีการทำงานนะคะ ต้องมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันเหมือนต้องเป็นการแบบบริหารเวลานะคะ ในเรื่องของงานในเรื่องของเวลาส่วนตัวด้วยนะคะ แล้วก็รวมไปถึงเวลาแบบ เวลาที่ให้กับเรานะคะมันมีหลายอย่างอะที่จะต้องแบบทำให้มันสมดุลน่ะ มากอันไหนมากไปอันไหนน้อยไปเนี่ยมันก็ไม่ดีนะคะ มันก็จะแบบเหมือน ไม่ได้ทุกอย่างอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำทุกอย่างให้มันสมดุลนะคะ บางครั้งเนี่ย คนนึงนะคะรู้สึกว่าให้มากอีกคนนึงรู้สึกให้น้อยอย่างเงี้ยนะคะก็จะเกิดความน้อยใจได้นะคะลองให้มันอยู่ในระดับที่พอๆกันนะจะดีนะคะจะดีในความสัมพันธ์เดี๋ยวเราใช้ไพ่นะคะ Heart Shape นะ มาดูกันนะคะว่า เกิดอะไรขึ้นนะคะให้คำแนะนำนะให้คำแนะนำนะคะไม่ใช่เกิดอะไรขึ้นนะขออภัยให้คำแนะนำนะจ๊ะ ให้แบบดีขึ้นนะ Time you are trying too hard give it time นะคะ คือบางท่านเนี่ยใช้เวลาในการที่จะพยายามทำสิ่งต่างๆให้มันดีนะคะ temperance เนี่ยขึ้นนะคะ ใช้ความอดทนที่จะเรียนรู้นะคะ ฝั่งเขาก็กังวลเหมือนกันกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มันต้องใช้เวลาในการที่จะเยียวยาสิ่งต่างๆนะคะ ถ้ามีการงอนกันนะ แล้วก็ใช้เวลาในการพิจารณาสถานการณ์ต่างๆว่า จะยังไงนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆอ่ะเราก็คิดว่าเขาคือคู่นะสำหรับบางท่านชาวราศีกรกฎนะคะ แล้วก็เขาเองก็มองถึงระยะยาว แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย คุณกับเขาต้องมาคุยกันนะคะ ต้องเปิดใจกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ มันคืออะไรนะคะ มันต้องใช้เวลาที่จะพิสูจน์สิ่งเหล่านี้นะคะ ที่จะทำให้คุณเปิดใจนะคะ กล้าที่จะเปิดใจมากยิ่งขึ้น กล้าที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ต่อไป ถ้าบางคนนะคะ มีหลายๆเคสเข้ามา มีหลายๆคนนะ ลอง mix กันดูนะคะ อาจจะเป็นการแบบรวมนะคะ รวมพลังนะ จากคนนี้ส่วนหนึ่ง คนนี้ส่วนหนึ่งอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำอีกใบหนึ่งนะคะ ชุดนี้นะ ความสัมพันธ์ต้องใช้ความอดทนนะคะ แล้วก็ความเข้มแข็ง แล้วก็ความแบบเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ยอมต่อกัน ต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะ คือยอมอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ จะดีนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะ มันจะมีเรื่องการแต่งงาน การ commitment เข้ามาทำให้เขาแบบกังวลด้วยนะคะ โอเค round and round นะคะ ไพ่แนะนำนะ round and round เนี่ยมันคือ cycle มันคือการที่แบบ เกิดขึ้น แล้วก็วนอยู่อย่างนั้นนะคะ นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคืออะไร มันเป็นแบบ spiritual นะคะ คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเข้าใจอะไรบางอย่าง บางครั้งมันเกิดขึ้นซ้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เพียงแต่ว่าในแพทเทิร์นเดิมๆเราอาจจะมองในมุมใหม่ๆ มันจะทำให้เราเข้าใจกับสิ่งต่างๆมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ย บางคนอย่างที่บอกว่าจะมีคนเก่าๆเข้ามาใช่ไหมคะ คือแบบมันเหมือนกับว่าทำให้เราต้องตัดสินใจกับอะไรบางอย่างเนี่ย บางครั้งเราอาจจะต้องมีการถามตัวเองนะว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นอีกแล้ว ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ เราก็ยังสงสัยกับสิ่งนี้อยู่นะคะ มันเคยเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือเปล่า มันคล้ายๆกับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นไหมนะคะ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องตกใจนะว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงแบบเกิดเรื่องที่เป็นแบบ old story ซ้ำๆ repeating repeating ขึ้นมานะคะ ในแบบกับคนเดิมๆอย่างเงี้ย บางครั้งเขาเข้ามาเพื่อที่จะให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็การที่เรามองมุมใหม่ๆเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันแตกต่างออกไปจากเดิมนะ มันเหมือนกับ สิ่งต่างๆที่เราเคยได้รับรู้มาเคยเข้าใจมาเรียนรู้มานะคะ เนี่ยก็จะตรงกับไพ่อันเนี้ยที่เป็น outcome forgiving and learning อ่ะมันคือการเรียนรู้ในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ที่บางครั้งมันก็เกิดขึ้นแล้วเกิดขึ้นอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกคนเดิมๆเข้ามาในชีวิตเราอีกนะคะ มันต้องมีความเข้าใจกับอะไรบางอย่าง กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเลยจะทำให้เราไป next step ได้นะ มันยังมีอะไรที่ติดกันอยู่ ติดขัดกันอยู่นะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคนโสดของชาวราศีกรกฎกันดีกว่านะ ชาวคนโสดนะคะ ของชาวราศีกรกฎเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณเองอ่ะ คุณรู้สึกว่า ชอบใครบางคนนะแต่คุณก็ยังไม่กล้าเปิดตัวนะคะ ไม่ค่อยกล้าที่จะเปิดตัวเปิดใจเท่าไหร่นักอ่ะ ยังหวงแหนความโสดอยู่สำหรับบางคน บางคนก็มีความรู้สึกว่า เนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามี soulmate เข้ามา มันต้องมีการปรับ balance อะไรบางอย่างนะคะ แต่คุณเองอ่ะ คุณก็รู้สึก happy กับสิ่งที่คุณเป็นนะคะ หลายๆคนรู้สึกว่าการเป็นโสดเนี่ยมันก็ดีเหมือนกันเนาะ แต่คุณน่ะก็อยากจะคือมองหาความสัมพันธ์ก็อยากจะมองหาคนที่ใช่นะคะ แล้วก็อยากจะเรียนรู้สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น อยากจะพัฒนาในเรื่องของความรักด้วย อยากจะเรียนรู้คุณเองก็ต้องใช้ความเข้มแข็งนะคะ บางคนอาจจะมีคนเก่าเข้ามานะคะ past life relationship นะ คือเป็นพลังที่ drive ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ซึ่งคุณก็ยังรู้สึกว่ามันเหมือนกับมีเคมีอะไรบางอย่างที่มันยังดึงดูดกับคนเก่าๆอยู่นะคะ แต่มันยังต้องใช้ความเข้มแข็งอ่ะ หรือบางคนรู้สึกว่าคนเก่าเนี่ยเขาไปไหนมาก็ไม่รู้ แต่สุดท้ายก็มาสยบที่เรานะคะ คุณเองจะต้องมีการแบบเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยอ่ะ มันถึงจะแบบผ่านต่อไปได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะรับคนเก่าเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ พยายาม balance นะคะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะ เรื่องหลายๆเรื่อง อย่างเช่นเรื่องงาน เรื่องเรียน เรื่องความรัก เรื่องการเงิน พยายาม balance ให้มันอยู่ในระดับที่พอๆกันนะคะ อย่าง บางทีถ้าเกิดเรามุ่งในเรื่องไหนเรื่องหนึ่งเนี่ย อาจจะทำให้อีกเรื่องหนึ่งอ่ะ เรารู้สึกว่าไม่เต็มที่ได้เนาะ นะคะ แล้วก็ในเรื่องของเวลาเนี่ยบางทีแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเราเคยพยายามมามากอะจนบางครั้งเรารู้สึกว่าเราเสียใจเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าที่จะเปิดตัวเปิดใจกับใครบางคนนะคะ เนี่ย ไพ่บอกว่าต้องใช้เวลานะคะ ก็ลองดูลองศึกษาดูนะคะ กับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือบางคนคนเก่าๆเข้ามามันขึ้นอยู่กับคุณเนาะว่าคุณจะไปต่อหรือเปล่า round and round เนี่ยคือเป็นไพ่แนะนำว่าบางอย่างเนี่ยมันก็เกิดเรื่องซ้ำๆขึ้นมาเนี่ยก็เพราะว่า ให้เราเรียนรู้อะไรบางอย่างนะ ขึ้นอยู่กับคุณละค่ะว่าจะรับคนเก่าเข้ามาหรือเปล่านะคะ จะให้อภัยเขาจะเรียนรู้กันใหม่หรือเปล่านะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะกับชาวราศีกรกฎทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณนะที่ติดตามกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ขอให้คุณมีความสุขตลอดเดือนธันวาคมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ